สวัสดีค่ะ พบกับช่อง som_pjchannal นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่โอโซนฟาร์มคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดินเข้าไปนะคะก็จะมีดอกไม้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีแต่ดอกสวยๆค่ะ แบบ ที่ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดค่ะ ดอกไม้นานาชนิดมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ แบบวันนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะ แดดไม่มีค่ะ แต่ว่าอากาศก็ร้อนค่ะ ร้อนมาก บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันนะคะ ไปดูข้างในกันค่ะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูป แล้วก็จะมาทำคลิปกันเยอะเลยค่ะ แต่เราก็มาทำคลิปครั้งแรกนะคะ ก็ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ติชมกันได้นะคะ ว่าต้องตัดแบบไหน ต้องทำยังไง ไปดูกันข้างในกันเลยค่ะ คนก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ วันหยุด แล้วก็จะคุยไปเรื่อยเปื่อยค่ะ ชมดอกไม้กันก่อนได้เลยนะคะ ไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเชียงใหม่เลยนะคะ ที่ถ่ายรูปทางเข้าค่ะ ทางเข้าเลยค่ะ ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ <laughs> ไปค่ะ เนื้อที่ประมาณ100กว่าไร่นะคะ ก็คือใหญ่มาก ข้างในก็คือเดินไม่ทั่วค่ะ เดินไม่หมด เหนื่อย ก็จะมีร้านคาเฟ่ ร้านอาหารด้วยนะคะ มีดนตรีสดให้ฟังด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ หยุดก่อนสักครู่ค่ะ ให้เขาถ่ายรูปกันก่อน เดี๋ยวเราจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นที่เถ่ายรูปค่ะ มีดอกไม้เยอะแยะให้ถ่ายด้วย มีมุมสวยๆให้ถ่าย เยอะเลยค่ะ มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ แต่ว่าสวยมาก เขาบอกว่ามาจากเชียงใหม่ ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ค่ะ มาดูที่นี่ได้เลย ตรงนี้ก็มุมสวยนะคะ ถ่ายแช่ สวยค่ะ เก็บท่าไหนก็สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปคาเฟ่กันนะคะ เดี๋ยวเดินไปก็จะมีสองฝั่งดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ จะมีสะพาน มีน้ำตก มีอะไรเยอะแยะ มีบ่อปลา มีบ่อปลาที่ให้อาหารปลาได้ ถุงละ20 บาทค่ะ ดอกไม้สวยมาก สองข้างฝั่ง ข้างทางนะคะ ไม่เดินก็ได้นะคะ มีบริการรถรับส่งเข้ามา ก็ประมาณ 100 เมตรได้ค่ะ ไม่ไกลมาก น่าจะไม่ถึงนะคะ 50 เมตรได้ แต่ว่าเราชอบเดินชมบรรยากาศ เราก็เลยพามาเดินชมบรรยากาศกันค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นซุ้ม ที่นั่งนะคะ ฝั่งด้านนู้นแล้วก็จะมีที่ถ่ายรูปให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีบ่อปลา มีน้ำตก เล็กๆน้อยๆ แต่น้ำตกใหญ่อยู่ทางฝั่งร้านอาหารนะคะ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร ก็จะมีดอกไม้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรา เดินไป ชมไปนะคะ ก่อนจะถึงคาเฟ่ค่ะ
ต้องแวะค่ะ ใหม่เลยค่ะ มีดอกไม้ตลอด สวยมาก
ไปกันค่ะ ยังไม่ถึงคาเฟ่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ฝั่งที่ คนนั่งทานอาหารได้ค่ะ มากันเลยค่ะ ถึงแล้ว เนี่ยค่ะคือคาเฟ่ค่ะ ก็จะมีดอกไม้ข้างหน้าคาเฟ่ด้วยนะคะ สวยมากค่ะ นี่คือเมนูที่แนะนำนะคะ Coffee มี หลากหลายเลยค่ะ เราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ เข้ามาก็จะมีคนเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยค่ะ เราสั่งเป็น ชาเขียวเย็นกับบลูฮาวายนะคะ แล้วเราก็จะมาดู เค้กกันค่ะ เราเลือกเป็นเค้ก ช็อกโกแลตนะคะ มีหลายหน้าเลยค่ะ มีหลายให้เลือกเลยนะคะ แต่แล้วก็ส่องค่ะ แล้วเราก็ได้เค้กช็อกโกแลตนะคะ ชิ้นหนึ่ง นั่งรอเมนูนะคะ นั่งรอ อาหารกันค่ะ แล้วก็เมาท์มอยไปพูดไปเรื่อยค่ะ แต่คนก็เยอะนะคะ บรรยากาศ ได้ค่ะ มาได้แล้วนะคะ เค้กกับชาเขียวค่ะ เดี๋ยวเรามาทานเค้ก กันนะคะ คือนุ่มมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นุ่มมากเลย ชาเขียวกันนะคะ อร่อย แล้วก็เดี๋ยวเรากินแล้วเดี๋ยวเราพากันไปถ่ายรูปกันข้างนอกกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมดอกไม้กันนะคะ บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อย แต่ว่าร้อนค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูป
ติดหัวดิ กันนะคะเดี๋ยวมีดอกไม้เยอะแยะให้ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยค่ะ
ทางด้านนู้นก็จะเป็นที่ถ่ายรูปเหมือนกันค่ะ เป็นดอกไม้ ดอกไม้นานานะคะ แต่ว่ามีเยอะค่ะ เดี๋ยวเราพากันไปดูกันเลยนะคะ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้สีแดงขนไก่ เหมือนดอกขนไก่ค่ะ ถ่ายรูปกันก่อน แล้วเราก็จะพาไปทางฝั่งอีกฝั่งนึงนะคะ เราเดินไป ฝั่งตรงบ่อปลาข้างบ่อปลาข้าง คาเฟ่กันนะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ดอกไม้มีแต่ดอกสีขาวๆ แสงลมแดดก็สวยค่ะ ที่บ่อปลานะคะ เดินไป แต่กล้องก็เดินไม่ทันนะคะ ตามไม่ทัน ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นเปลนะคะ เพื่อจะให้พักผ่อนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันนะคะ
ท่องที่ ตอนนี้เราอยู่ที่เปนะคะ เราพักผ่อนก่อนประมาณบ่าย 3 โมงเราจะไปเปลี่ยนชุดมาถ่ายรูปกันนะคะ จะพาไปดูคิงคองตัวใหญ่ที่
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ
ถ่ายรูปกันนะคะ
ไปถ่ายรูปกันค่ะ ขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นของคิงคองค่ะ เนื้อที่กว้างมาก กำลังสร้างนะคะ ขยายค่ะ เนื้อที่กว้างมากค่ะ ก็ได้ถ่ายกับคิงคองนะคะ
ฉันไม่อาจจะเรียกร้องไป มันคงจะดีที่ไหน
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอแรงใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย